สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับร้าน BBB รถจักรยานไฟฟ้านะฮะ วันนี้เราก็อยู่ที่นครราชสีมา วันนี้เราจะมารีวิวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Sagasonic รุ่น ศูนย์ศูนย์สอง นะฮะ รุ่นนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด หก สีครับ มาดูกันเลย สีแรกนะฮะ สีแรกก็เป็นสีเทาครับ เป็นสีเทา ผมว่าเทาแบบสวยดีนะ สีเนี้ย สีแบบทำออกมาได้ดีเลย ส่วนสีที่สองครับเป็นสีเนี้ยสีครีม สีครีมออกสีไข่ๆนิดนึงฮะ ต่อไปครับ เป็นสีแดงครับ อันนี้คือแดงแบบแดงสดเลยนะฮะ สีนี้ ถ้าใครชอบสีแดงเนี่ย ผมบอกเลยว่าสวยจริงๆ สีนี้ ส่วนสีเขียวครับ มันออกเขียวแบบ เขียวอ่อนๆ เขียว จะบอกว่าไม่รู้จะบอกว่าเขียวอะไรครับ แต่สวยดี แล้วก็มาดูสีนี้ครับ สีครีม คาดแดงขาวเขียวนะฮะ ก็สีนี้เป็นสีที่ขายดีที่สุดครับ ส่วนมากลูกค้าก็จะเลือกสีนี้กันเป็นส่วนใหญ่ สวยครับสีนี้ แล้วก็เรามาดูกันต่อส่วนอีกสีหนึ่งเป็นสีใหม่ครับ เป็นสีม่วงครับ เฉดสีม่วงออกเป็นสีม่วงพาสเทลครับ ตัวนี้ก็สีค่อนข้างสวยครับ เวลา ผมว่าเวลาออกแดดเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์เล็กๆนะฮะ ก็แบบมันสวยไปอีกแบบครับสีนี้ผมว่าสวยแล้วก็น่ารักดีครับ รูปร่างหน้าตานะครับ ตัวนี้ก็ให้ไฟไฟมาเป็นไฟตัวใหม่ ตัวเนี้ยก็ดูสวยดี ส่วนไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงนี้ครับ ซ้ายขวา ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบที่ให้มานะฮะ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ มีความเร็ว สาม ระดับ หนึ่ง สอง สาม นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของเปิดปิดไฟครับ ตรงนี้ปิดไฟ เปิดไฟ อันนี้ไฟหรี่นะครับ แล้วตรงนี้เปิดไฟครับ ส่วนข้างซ้ายนี่ครับ ก็เป็นไฟสูงต่ำครับ สูงต่ำไฟเลี้ยวซ้ายขวา ตัวนี้ฮะ เป็นไฟเลี้ยวซ้ายขวา แล้วก็มีแตรนะครับ ลองดูที่หน้าจอครับ อ๋อ ลืมบอกครับตัวเนี้ย ก็รีโมทจะมีมาให้สองชุดนะครับ ก็เป็นกุญแจรีโมทครับ วิธีใช้เราก็แค่เปิดกุญแจครับ เรามาดูหน้าจอครับ หน้าจอตัวเนี้ยก็จะบอกในเรื่องของความเร็วนะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่ แล้วก็ระยะทางครับ ตัวนี้มันจะบอกทั้งระยะทางขณะขี่ แล้วก็ระยะทางที่เริ่มต้นใช้รถคันนี้นะฮะ นี่ครับ ส่วนตรงนี้เป็นความเร็ว ความเร็วก็คือมันจะเราจะสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ขณะที่เราขี่ได้เลยครับ ไม่ต้องจอดรถหรือผ่อนคันเร่งหรืออะไรเลยครับ มาดูไฟหน้าครับ ตัวนี้ผมปิดไฟหน้านะครับ อันนี้ปิดไฟหน้า ต่อไปเปิดเป็นไฟหรี่ครับ ไฟหรี่ก็จะประมาณนี้ ออกเป็นแนวขีดขีดตรงๆเนี่ยสวยดีครับ แล้วก็เปิดไฟครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ สว่างค่อนข้างสว่าง ถือว่าสว่างเลยแหละ แล้วก็เดี๋ยวเปิดไฟสูงให้ดูครับ อันนี้ไฟสูงครับผม ส่วนไฟเลี้ยว มาดูไฟเลี้ยวกัน น่ารักสุด นี่ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวนี่สวยฮะ ข้างซ้ายดูข้างขวาครับ น่ารักดีครับ มาดูไฟท้ายกันครับ ไฟท้ายนะฮะ ตอนนี้ไฟท้ายแบบเราเปิดไฟอยู่นะ เดี๋ยวลองกำเบรกดูครับ กำเบรกดู อ๋อ ค่อนข้างสว่างนะครับ สว่างมาก ดูไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวท้ายกัน โอ้ สวย ดีไซน์ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ กระทัดรัดดี นี่ไฟเลี้ยวด้านนี้นะฮะ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็จะให้มอเตอร์มา หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ แบตเตอรี่ก็ หกสิบ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ แบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้ เรามาดู U-Box ดีกว่า โคตรใหญ่ ใส่ของได้แบบจุๆเลยครับเนี่ยนี่นะครับ ผมลงไปครึ่งมือเลยเนี่ย ใส่ของค่อนข้างได้เยอะมาก อันนี้เป็นคัตเอาท์ครับ คัตเอาท์ตัดไฟ ตัดไฟได้ แล้วก็พนักพิงครับตัวนี้ เป็นพนักพิง
ใช้งานได้จริงครับ
ใช้งานได้จริง เพราะว่าผมบอกเลยว่ารถไฟฟ้าเนี่ยต้องมีพนักพิงนะ เพราะว่าถ้าคนซ้อนเนี่ย คนซ้อนนั่งเนี่ยคือรถไฟฟ้ามันพุ่งมากครับ มันค่อนข้างแบบ พุ่งแบบ มันแรงอ่ะ มันแรงในจังหวะรอบต้นนะ เรามาดู รอบๆคันดูครับ ตัวนี้ก็ให้กล่องอ่า ด้านหลัง ใหญ่ๆ นี่พักเท้า พักเท้าต้องกดนะ ต้องกด มีพักเท้าคนซ้อน ต้องกดนะครับ แล้วก็ ผมว่าใหญ่ดีนะคันนี้ผมว่า ผมว่ามันใหญ่อะสบายอะมันสบายอะเป็นแบบ ไม่ไม่ไม่เล็กอะ เนี่ยผมสูงร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบสามนะครับเนี่ยขาก็วางประมาณนี้ ผมว่าพอดีอะพอดีเลย สวยดี รุ่นนี้ ตัวตัวยางนะครับจะเป็นยางเรเดียนนะครับไม่มียางในจะมากับระบบเบรกดิสเบรกดิสเบรกหน้า ตัวนี้จะให้ดิสเบรกหน้ามาเลยแล้วก็เป็นล้อ ล้อ ไม่มียางในตัวนี้ มาดูมอเตอร์ล้อหลังกันครับ ดูมอเตอร์ล้อหลังกัน อ่าส่วนมอเตอร์ล้อหลังครับนี่ครับเนี่ย อันนี้แบรนด์เขา Sagasonic ส่วนตรงนี้ นะมันจะเขียนบอกเป็นเป็นรหัสมอเตอร์แล้วก็ วัตต์ของมันครับเป็น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์แล้วก็เป็นรหัสมอเตอร์นะฮะตัวนี้ ที่ร้านตัวนี้มอเตอร์เราก็จะประกันให้สองปีครับ ตัวมอเตอร์เราประกันให้สองปีส่วนนี้โช้คหลังครับ โช้คหลังผมว่าก็นิ่มดีนะ หนึบดี เรามาลงรายละเอียดของคันนี้ดีกว่าคันเนี้ย ทางร้านนะครับประกันมอเตอร์ให้สองปีส่วนแบตเตอรี่เนี่ยประกันให้หนึ่งปี ส่วนส่วนควบของตัวรถเนี่ยครับส่วนควบก็คือส่วนควบคุมทุกอย่างระบบไฟกล่องไฟ ประกับ สวิตช์ หน้าจอเรามีประกันให้หกเดือน ตัวนี้ถ้าเสียเราเปลี่ยนใหม่เคลมทันที มีอะไรก็คือเปลี่ยนเคลมให้เลยครับถ้าไม่มีก็รอกันนิดนึงแต่ ก็จะหามาให้เร็วที่สุดเพราะว่า เราก็ยึดเรื่องของบริการหลังการขายนะครับเป็นส่วนใหญ่ ส่วนตรงที่เราวางเท้าตรงนี้ครับ ก็จะเป็นส่วนของที่เราวางแบตนะครับ แบตเตอรี่ ตรงนี้ก็จะมีที่แขวนของได้ครับ แข็งแรงครับ แล้วก็ช่องเก็บของขนาดใหญ่ ก็ผมว่าใส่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 แก้วกาแฟได้เลยแหละ แล้วนี่รูชาร์จครับ เวลาเวลาชาร์จตรงนี้ฮะ ชาร์จไฟบ้านปกติเลยครับ ชาร์จไฟบ้านปกติ แนะนำเลยว่าในการชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ย ขอแนะนำเลยครับ ชาร์จประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงก็พอ ไม่ต้องชาร์จทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับ เพราะว่าเรา เพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ ไม่ให้ ให้อยู่ได้นาน คือถ้าเราถ้าเรารักษาเรื่อง ของแบตเตอรี่แล้วเราตรวจเช็คประจำเนี่ย แบตเตอรี่ลูกชุดหนึ่งเนี่ยอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม ปีเลยนะครับ อยู่ได้นานครับ ก็อย่างที่บอกเวลาชาร์จข้อควรระวังที่สุดเลย ไม่ชาร์จข้ามคืน ชาร์จแค่ ห้าถึงหก ชั่วโมง ชาร์จเหมือน เป็นขีดเหมือนแบตโทรศัพท์ทั่วไปเลยครับ ลงมาขีดสองขีดเราก็สามารถชาร์จได้นะ ชาร์จแค่หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้ ถ้าลงมาสักขีดหนึ่ง ถ้าลงมาแบบเหลือขีดเดียวจะหมดละ เป็นขีดแดงเลย ชาร์จเลยครับ ห้าหก ชั่วโมง เอาแค่นั้นพอ หรือถ้าเราไม่ได้ขี่รถเลย อาทิตย์หนึ่งไม่ได้ใช้รถเลย ควรชาร์จหนึ่งครั้งครับ กระตุ้นหน่อย กระตุ้นเขาหน่อยสักสองสามครั้ง เอ้ย สักสองสามชั่วโมง พูดผิดครับ ก็จะทำให้เรายืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ได้ ถามว่ารุ่นนี้ลุยน้ำได้ไหม ผมว่าลุยได้ เอาแค่ครึ่งล้อพอนะครับ ไม่ถึงกับลุยแบบน้ำท่วมนะ เพราะว่ามันเป็นระบบไฟฟ้าเนาะ ก็ให้ระวังเรื่องนี้ ก็ไม่ได้แบบ จะลุยแบบตึ้มไปเลยอย่างเงี้ย หรือฝนตกหนักๆเงี้ย ผมว่าก็ควรหลีกเลี่ยงนะ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆใกล้ถึงบ้านเนี่ย ผมว่าก็ ไปได้อะเคยลองแล้ว เคยลองแล้วถึงบ้านได้ ไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เพราะว่ารุ่นนี้ทำออกมาค่อนข้างดี ส่วนราคารุ่นนี้นะครับ ผมว่าไม่แพง สองหมื่นกว่าบาท ตัวเนี้ยสองหมื่นกว่าบาท ก็ทางร้านก็ขายอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท มีประกันให้ มี service ฟรี service ที่ร้านใช้บริการได้กันทั้งสามสาขา ก็จะมีทั้งสาขาโคราช ชัยภูมิ บุรีรัมย์นะฮะ ของร้านเรา เดี๋ยว ผมว่าเราไปลองขี่กันดีกว่า เดี๋ยวไปลองขี่กันว่า feeling ความเร็วจะเป็นยังไงนะ ไปไปดูกัน เดี๋ยวผมจะมารีวิวเกี่ยวกับคันนี้นะ feeling ต่างๆครับ ไป ไปดูกันเลย กับรถราคารถราคาแค่สองหมื่นกว่าบาทอะแต่ขี่แบบผมว่าขี่ดีอะคุ้มอะ คุ้มมากคุ้มมาก ขี่ดีเนี่ย balance รถดีมาก ถนนไม่เรียบนะถนนมันเอียงข้างนะแต่ก็ balance รถดี ไฟหน้าก็ชัด ดูลองดูไฟเลี้ยวกันไฟเลี้ยว สวย เดี๋ยวเราจอดข้างหน้านี้ก่อน ก็หลังจากที่ได้ลองคันนี้นะครับ Sagasonic ศูนย์ศูนย์สอง ผมว่า คุ้มอ่ะ ผมว่ามันคุ้มดี สิ่งที่คุ้มคืออะไรป่ะ คือ ราคา สองหมื่น กว่าบาทอ่ะ แต่แบบขี่แบบ ผมว่าขี่เหมือนตัวรุ่นใหญ่เลยนะ รุ่น สี่หมื่น ห้าหมื่น เลยนะ ผมว่า คุ้ม คุ้มสุดเลย แล้วก็มันสวยด้วยอ่ะ ทรงมันน่ารักดีอ่ะ ทรงน่ารักดี ขี่ดี balance ดี ช่วงล่างดี คือแบบลองลองโค้งดู ลอง ลองเลี้ยวดู ลองยูเทิร์น ลองอะไร ไม่มีติดขัดอะไรเลยนะ แล้วก็คันนี้เงียบ เสียงกุกกักกุกกักไม่ค่อยมีอ่ะ แบบแสดงว่าช่วงล่างแบบค่อนข้างดีอ่ะ ผมว่า แล้วถามว่าเร็วไหม ผมว่า ผมว่าโอเคนะ ในรถ ในรถของมันอ่ะ เพราะว่า หกสิบ โวลต์เนาะ แล้วก็มอเตอร์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ผมว่าโอเค ความเร็วประมาณ ความเร็วหน้าไมล์นะ ประมาณ ความเร็วหน้าไมล์เกือบหกสิบ ประมาณหกสิบอ่ะ แต่ ความเร็ว จี พี เอส ผมยังไม่ได้ลองนะ แต่ผมว่าจากความเร็วที่สัมผัส ผมว่าน่าจะมี ห้าสิบ บวก น่าจะมี ห้าสิบ บวกในเกียร์สามนะ ผมว่าโอเค ดี สวย สีสวยด้วยอ่ะ ขี่ไปแล้วมันก็เด่นอ่ะ ก็โดยรวมนะ โดยรวมส่วนตัวนะชอบ ชอบคันนี้กับราคาแค่ สองหมื่น กว่าบาท ผมว่าคุ้ม ซื้อไปใช้ที่บ้านได้เลยอ่ะ แบบขี่ไปตลาด ไปจ่ายตลาด หรือขี่ให้แบบให้คุณพ่อคุณแม่ใช้เงี้ย ผมว่า ตอบโจทย์อ่ะ ที่สำคัญมันไม่ มันไม่เปลืองอ่ะ มันรถไฟฟ้ามันไม่ได้ใช้น้ำมันอ่ะ ถ้าเราใช้น้ำมันอาทิตย์หนึ่งก็ต้องมีร้อยสองร้อยนะ สมัยนี้เนาะ แต่ตอนผมว่าโหคุ้มอ่ะ ชาร์จแบต ชาร์จแบตเต็มรอบเดียว ผมว่าสิบบาทอ่ะ ประมาณสิบบาท มันไม่กินไฟ ตัวนี้มันไม่กินไฟนะ ผมว่าโดยรวมโอเค สวย สวย แล้วก็สีก็สวย ผมว่าสวยทุกสี รุ่นนี้ทำมาหกสี สวยทุกสีเลย โอเค สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็ราคาที่ร้านขายอยู่นะครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท มีประกันมอเตอร์ให้ สอง ปี มีประกันแบตเตอรี่ให้ หนึ่ง ปี มีประกันส่วนควบคุมเรื่องระบบไฟให้อีก หก เดือน มีปัญหาอะไรคือที่ร้านดูแลบริการหลังการขายให้ดีอยู่แล้ว ส่วนราคาก็ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท พิเศษสุดๆสำหรับโปรโมชั่นนะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆที่ ที่บอกว่าดูมาจาก คลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวผมให้ส่วนลดพิเศษ พร้อมของแถมสุดๆไปเลย รับรองไม่ผิดหวัง แต่พี่ๆเพื่อนๆต้องกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมจะให้ราคาพิเศษ เพื่อนๆที่ walk in มาซื้อที่หน้าร้านมาดูตัวจริงที่ร้าน ผมให้ราคาพิเศษ ส่วนเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดหรือต่างอำเภอ ผมจัดส่งให้ แต่แล้วก็ที่ร้านเรานะครับ การจัดส่งเนี่ย ร้านเราจัดส่งให้โดยร้านจัดส่งเองนะครับ ไม่ใช่ฝากรถเขาไปส่งนะครับ คือพนักงานที่ร้านเราเป็นคนจัดส่งให้เอง อยู่ที่ไหนก็ไปส่ง ถ้าในเขตอีสานหรือกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยที่ร้านจัดส่งให้เอง เพราะว่าที่ร้านมีรอบจัดส่งเกือบทุกวัน และไม่ต้องกลัวเรื่องหลังการขายประกันนะครับ รถมีปัญหาอะไรที่ร้านส่งพนักงานเข้าไปดูแลให้ ถึงพี่ๆจะอยู่ไกลจากร้านนะ ทางร้านก็ ให้พนักงานเราไปดูแลซ่อมให้ถึงหน้าบ้านเลย ไม่เชื่อก็ลองถามคนที่เคยซื้อจากที่ร้านดูนะฮะ ไปกรุงเทพสมุทรปราการบางนา ไปซ่อมให้ถึงบ้านก็มาก็มีแล้วนะครับ เพราะว่าเรามีรอบจัดส่งตลอด เราก็จะให้ พนักงานของเราเข้าไปดูแล service ด้วยนะฮะ ไม่ต้องกลัวเลยเรื่องหลังการขายอุ่นใจหายห่วง ร้านเรามีบริการ แบบนี้อยู่แล้วครับ มาตรฐานของร้าน แล้วก็ ที่ร้านนะครับมีทั้งหมดสามสาขานะครับ ตอนนี้อนาคตอีกไม่แน่ มีแน่นอน พี่ๆเพื่อนๆอยู่ที่ไหนใกล้ที่ไหนเข้าไปที่นั่นครับ ก็มีที่ทั้งสาขาโคราช สาขาโคราชนี่ก็อยู่ในเมืองครับ อยู่ใกล้ๆ ถ้าง่ายๆเลยใกล้ๆเซฟวันก็คือสนามกีฬา แปดสิบ พรรษา หรือ search Google Map เลยครับ BBB รถจักรยานไฟฟ้าขึ้นทันที ส่วนสาขาชัยภูมินะครับ ก็อยู่ตรงข้ามโลตัส อันนี้ก็ง่ายเหมือนกัน search Google Map ขึ้นเหมือนกันครับ แล้วก็สาขาบุรีรัมย์ครับ สาขาบุรีรัมย์เนี่ยอยู่เส้นโรบินสัน เส้นโรบินสัน เส้นบิ๊กซีเลยครับ หาง่ายมาก หาง่ายทุกสาขา ก็สะดวกที่ไหนเข้าไปดูที่นั่น แล้วต้องบอกเลยนะ ร้านเรามีสต็อกรถและพร้อมส่งทุกสี ณตอนนี้นะฮะ แต่บอกเลยว่ารุ่นนี้ขายดีจริง ๆ แล้วก็หมดไวด้วยรุ่นนี้ รุ่นนี้เรามีสต็อกพร้อมส่ง หรืออยากดูตัวจริงไปดูที่ที่สาขา มีรถให้ดูแน่นอน ไม่ใช่ว่า ต้องจองมัดจำแล้วค่อย ค่อยไปจัดส่ง ค่อยสั่ง เราสต็อกครับตัวเนี้ย มั่นใจได้เลย อย่าลืมนะครับโปรโมชั่นที่บอกให้พี่ๆเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะ ก็สำหรับ ในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มารีวิวเรื่อง Sagasonic รุ่น ศูนย์ศูนย์สอง นะฮะ ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ให้ทางร้านทางร้าน BBB รถจักรยานไฟฟ้าด้วยนะครับ หรือติดตามในทาง ถ้า YouTube ก็ search เลยครับ BBB รถจักรยานไฟฟ้า ส่วนแฟนเพจ Facebook นะครับก็ BBB รถจักรยานไฟฟ้า เดี๋ยวขึ้นมาเลยครับทั้ง สาม สาขา แล้วก็เบอร์ติดต่อนะฮะ ศูนย์หกหนึ่ง แปดเจ็ดเก้า หนึ่งเก้าแปดสอง ตามที่เบอร์นี้เลยครับ ด้านล่างนี้ ก็ฝากติดตามรีวิวของทางร้านนะครับ ทางร้านก็จะพยายามรีวิวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเกือบทุกรุ่นนะครับ ที่ทางร้านเลือกเข้ามานำนำจำหน่ายนะครับ เพราะว่าเราก็จะเลือกรุ่นที่ค่อนข้างดีได้มาตรฐานมาจำหน่ายนะฮะ แล้วเราก็จะรีวิว เกือบทุกรุ่น รีวิวแบบ real ๆครับ สบายๆ สไตล์เรานะฮะ สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ